สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ โดนปลอมเฟซบุ๊กโจ นูโว ร้อง ดีอีเอส โดนปลอมเฟซบุ๊กสร้างความเข้าใจผิด เปิดใหม่อีกแล้ว กรณีมีคนปลอมเฟซบุ๊กโจ นูโว แล้วนำไปโพสต์โจมตี นายชัชชาติ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เมื่อ 24 พฤษภาคม 65 สร้างความเข้าใจผิดในตัวของโจ นูโว ก่อนจะมีสื่อออนไลน์บางสำนัก หยิบโพสต์ดังกล่าวจากเฟซบุ๊กปลอม รายงานเป็นข่าว ส่งผลทำให้ชื่อเสียงของโจ นูโวเสียหาย เกิดความเข้าใจผิด มีผลกระทบต่อชื่อเสียง ก่อนจะออกมาขอโทษในความผิดพลาด ความคืบหน้า 31 พฤษภาคม 65 ที่ห้องประชุม MDES 2 กระทรวงดิจิทัล ชั้น 9 อาคารศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ โจ นูโว นายจิรายุ วัฒนศิลป์ พร้อม นางแน่งน้อย อัศวกิติกร CEO ศูนย์พลเมืองดิจิทัล เดินทางเข้าพบนายชัยวุฒิ ธนาคมานุสรณ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ สอท รับคดีทำการสืบสวนสอบสวนติดตามจับกุมคนร้ายดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ